รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้าอยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบห้านะคะ เรื่องราวข่าวสารสาระท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมประเพณี อีกทั้งยังมีข่าวสารเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝากค่ะ โครงการต่างๆที่ภาครัฐทำล้วนทำเพื่อประชาชน และช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงท่องเที่ยว หากท่านผู้ชมจะวางแผนไปไหน อย่าลืมวางแผนให้ดีและดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และอย่าลืมอุดหนุนสินค้าชุมชน เพื่อสนับสนุนสินค้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรากฐานของประเทศค่ะ แล้ววันนี้จะมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝาก ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
งานวิจัยเรื่องคนจนหน้าจอเป็นงานวิจัยกรณีศึกษาวาทกรรมด้านสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ในมุมมองสื่อสารมวลชนของนายธนกิจอินยาโสนิสิตระดับปริญญาเอกพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตพระพุทธศาสนาวสพุทธปัญญามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ตอบโจทย์สังคมทั้งสามด้านไม่ว่าด้านพระพุทธศาสนาด้านสิทธิมนุษยชนรวมไปถึงด้านสื่อสารมวลชนในมุมมองของสื่อสารมวลชนพบว่าสื่อมิได้เพียงนำเสนอในฐานะผู้ขาดโอกาสแต่ยืนยันถึงสิทธิและศักยภาพของพวกเขาในการเข้าความเสมอภาคในศักดิ์ศรีของมนุษย์และเชื่อมโยงกับเบญจศีลเบญจธรรมที่เน้นความสุจริตความเมตตาและการไม่เอารัดเอาเปรียบส่งผลให้การช่วยเหลือมิใช่เพียงการสงเคราะห์แต่เป็นการปลดปล่อยเชิงจิตวิญญาณและการสร้างความเป็นธรรมในโครงสร้างสังคมสร้างคุณค่าให้ผู้ยากไร้ด้านสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธกับรายการโทรทัศน์ประเภทช่วยเหลือสังคมซึ่งคุณธนกิจผู้วิจัยได้เล่าว่าตนได้ทำรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์มาหลายสถานีและได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้กว่า หนึ่งพัน รายก็มีความสงสัยว่าสิทธิของคุณตาคุณยายเหล่านี้อยู่ตรงไหนและบวกกับการได้มาเรียนปริญญาเอกทางด้านพระพุทธศาสนาจึงเริ่มทำการวิจัยตีความเรื่องสิทธิมนุษยชนเชิงพุทธและลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการช่วยเหลือภาคสังคมเพื่อมาหาหมุดหมายใหม่ให้ผู้ยากไร้ผ่านงานวิจัยด้านพระเจริญพงษ์ธรรมทีโปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาพระพุทธศาสนาได้กล่าวว่า
คุณธนกิจ อินยาโส หรือพี่จัมโบ้นะครับโปรดิวเซอร์ที่เป็นนิสิตที่ได้สร้างงานวิจัยที่มีคุณค่าทั้งทางวิชาการและก็เชิงสังคมเป็นวิจัยที่ขึ้นหิ้งแต่ว่าเป็นวิจัยที่ถูกไปวางไว้ในห้างห้างในที่นี้ก็สื่อมวลชนต่างๆซึ่งเป็นงานที่เห็นผลเชิงประจักษ์อยู่แล้วและก็งานนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เสนอกรอบแนวคิดใหม่ทางพุทธปรัชญาหรือสิทธิมนุษยชนคือไม่ใช่นำเสนอหลักการอย่างเดียวยังนำไปประยุกต์ใช้ กับสื่อมวลชนได้จริงๆบูรณาการพุทธศาสตร์สื่อสารมวลชนและก็แนวคิดทฤษฎีหลักสิทธิมนุษยชนเข้าด้วยกันอย่างสร้างสรรค์งานชิ้นนี้เนี่ยแสดงให้สังคมเห็นว่าทุกชีวิตมีคุณค่าการสื่อสารที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ย่อมเป็นสะพานเชื่อมให้เกิดสังคมที่มีความเข้าใจเมตตาและสมานฉันท์มากยิ่งขึ้นงานวิจัยนี้จึงไม่เพียงทำให้พี่โบเองเติบโตทางวิชาการแต่ยังเป็นมรดกวิชาที่มีคุณค่าที่สามารถใช้พัฒนาสังคมไทยต่อไปได้
กระทรวงดีอีโดยดีป้าร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเปิดตัวโครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ห้าจี เพื่อยกระดับบริการการแพทย์ฉุกเฉินหรือ ห้าจี Ambulance ประกาศความร่วมมือ สิบเจ็ด หน่วยแพทย์ฉุกเฉินทั่วไทยนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ยกระดับบริการแพทย์ฉุกเฉินนำร่องติดตั้ง สาม เทคโนโลยีได้แก่เทคโนโลยีแพทย์ทางไกลเทคโนโลยีทางการแพทย์และเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยบนรถพยาบาลฉุกเฉินขั้นสูง สี่สิบ คันคาดช่วยผู้ป่วยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ทันท่วงทีกว่า ห้าหมื่นหกพัน รายต่อปีโดยดร.ปิยนุช วุฒิสรรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ห้าจี เพื่อยกระดับบริการการแพทย์ฉุกเฉินหรือ ห้าจี Ambulance พร้อมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อยกระดับการแพทย์ฉุกเฉินไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลโดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์อารยะไข่มุกผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าคณะผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงโรงพยาบาลทั้ง สิบเจ็ด แห่งที่เข้าร่วมโครงการร่วมในพิธีโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้ากล่าวว่า
โครงการ ไฟว์ จี Ambulance นี้เป็นโครงการ Pioneer ของประเทศไทยเลยทีเดียว เราเป็นคนขับเคลื่อนของคลื่น ไฟว์ จี ที่เรียกว่า Pioneer ก็คือเป็นผู้นำในระดับของภูมิภาค ในช่วงระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามผลักดันตัว ไฟว์ จี เข้าไปหาเขาเรียกว่าการใช้งานจริงของภาคธุรกิจ หรือภาค Enterprise หรือภาคบริการสาธารณสุข ไฟว์ จี ในปัจจุบันเนี่ยใช้บนภาคมือถือเขาเรียกว่า consumer use ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เมืองไทยเอาไปใช้กับเคสจริงบนรถโรงพยาบาล ไฟว์ จี Ambulance เนี่ยมีการติดตั้งทำให้เกิดการใช้คลื่นเพื่อการช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างทันท่วงที ในทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นก็คือ สี่สิบ รถโรงพยาบาลเชื่อมโยงกับทางศูนย์แจ้งฉุกเฉินนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเองแล้วก็คุณหมอเองด้วยสำหรับการต่อยอดในโครงการ ไฟว์ จี Ambulance เราเชื่อว่ารถโรงพยาบาลทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับที่เรียกว่า Advanced มีเครื่องอุปกรณ์ครบถ้วนแล้วนะครับหรือแม้แต่รถในระดับของที่เรียกว่า Basic เนี่ย แปดพัน กว่าคัน เราทำงานแค่นี้แค่ สี่สิบ คัน ถ้าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้ที่เป็นเทคโนโลยีดิจิทัลที่เรียกว่า ไฟว์ จี ทั้งเราเตอร์อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่บนรายการที่เรียกว่าบัญชีดิจิทัลที่มีมาตรฐานของคนไทยนะครับ Safety Functionality หรือ Security รัฐก็สามารถที่จะเลือกซื้อ หรือเลือกช็อปใช้ได้โดยผ่านกระบวนการทางพัสดุของกรมบัญชีกลางได้เลย การทำงานทั้ง แปดพัน เนี่ยจะช่วยให้การช่วยเหลือชีวิตของคนไทยทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคนนั้นดีขึ้น คนไทยจะมีชีวิตที่สะดวกขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น ในนามของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลพยายามขับเคลื่อนการเปิดตลาดภาครัฐและก็ภาคเอกชน ผ่านรายการโครงการที่เรียกว่าบัญชีดิจิทัล ไฟว์ จี Ambulance เป็นการขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานใช้ประโยชน์กับภาคโรงพยาบาล แต่ในอนาคตผู้ประกอบการที่เป็นผู้ให้บริการหรือแม้แต่ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ smart device สามารถมาขอรับรองมาตรฐานได้ที่เรียกว่า D-Sure หรือ Digital Sure ทุกอย่างจะทำให้เมืองไทยเนี่ยก้าวสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลได้ดีขึ้น และท่านก็สามารถเข้าสู่ตลาดภาครัฐได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็เข้าสู่ตลาดภาคเอกชนได้สะดวกมากขึ้น เพราะรัฐเปิดประตูให้ผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างแบบพิเศษ แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยสามารถได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีจากสรรพากร และก็ บี โอ ไอ ด้วย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้การลงทุนจะเกิดขึ้น การจ้างงานจะเกิดขึ้น การขับเคลื่อนสิ่งที่เป็นมาตรฐานก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ผมอยากจะฝากไว้ว่าในโครงการ ไฟว์ จี Ambulance ทั้งหมดใน สี่สิบ รถโรงพยาบาลใน สิบเอ็ด จังหวัด สิบเจ็ด โรงพยาบาล ปีหน้าเราจะมีการขยายผลสิ่งเหล่านี้ไปอีก ยังไงก็ติดต่อดูข้อมูลข่าวสารได้ที่ ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือช่องทางทางโซเชียลมีเดีย แล้วก็ปีหน้าเราเปิดรับสมัครเพิ่มเติมกับเรียนทางโรงพยาบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายที่มีความสนใจด้วยนะครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสจัดงานแถลงข่าวภาพความสำเร็จกิจกรรมเส้นทางสายฟิตพิชิตสุขภาพดีภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตดึงพลังนักศึกษาและบุคลากรในสถาบันการศึกษาหันมาดูแลสุขภาพเชิงรุกช่วยลดพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เอส และปัญหาสุขภาพจิตจากความเครียดด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาวะและการออกกำลังกายโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์สุขศาสตร์ประธานกรรมการอำนวยการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญพรสุนทรธรรมหัวหน้าโครงการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตร่วมในงานโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์สุขศาสตร์ประธานกรรมการอำนวยการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตกล่าวว่า
ก็ต้องขอบพระคุณทางสสสเป็นอย่างสูงที่ได้เกิดโครงการนี้ขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็เล็งเห็นถึงปัญหาแต่ว่าในภาพเนี่ยนะครับเราก็ยังได้ทุนสนับสนุนทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆจากทางสสสด้วยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องขอขอบพระคุณทางสสสเป็นอย่างสูงนะครับในการที่จัดสรรในเชิงของงบประมาณแล้วก็โครงการรวมทั้งองค์ความรู้ต่างๆด้วยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยถึงแม้เราจะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการต่อยอดต่างๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของการส่งเสริมการป้องกันปัญหาทางด้านสุขภาพเนี่ยทางสสสเนี่ยก็มีองค์ความรู้ทำให้เราสามารถที่จะนำมาต่อยอดตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในแง่ของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาทำใหม่เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องโดยใช้องค์ความรู้ของสสสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิดีโอแนะนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ได้เลยเราก็มีมาปรับเพื่อให้เข้ากับนักศึกษาแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
กิจกรรมเส้นทางสายฟิตพิชิตสุขภาพดีภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตเกิดขึ้นจากการสนับสนุนของสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กรสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส มีพันธกิจหลักในการขับเคลื่อนสังคมไทยให้เป็นสังคมสุขภาวะซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคการศึกษาที่มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้การดูแลตนเองอย่างถูกต้องทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญพรสุนทรธรรมหัวหน้าโครงการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตกล่าวว่า
โครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พูดคุยกับสสสเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาวะของบุคลากรของนักศึกษาที่มาเรียนกับเราด้วยแปลว่าเราไม่อยากให้ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นที่ที่เรียนอย่างเดียวศึกษาวิจัยอย่างเดียวนะครับเราอยากให้ธรรมศาสตร์เนี่ยดูแลสุขภาวะดูแลแง่มุมอื่นๆของคนที่อยู่กับเราในทุกมิติด้วยเลยเป็นที่มาของโครงการ Future Wellness Fit Journey ในโครงการนี้เนี่ยเราก็จะให้คนที่มีปัญหาสุขภาวะทางกายได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการให้คำศึกษาแบบ one on one นะครับแล้วก็มีการปรับโปรแกรมดูแลสุขภาวะเนี่ยรายสัปดาห์เลยทีเดียวคนที่ร่วมโครงการนี้กับเราเนี่ยก็จะกลายไปเป็นผู้นำสุขภาวะต่อไปด้วยพอเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็มีการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับแบ่งปันแชร์เทคนิคต่างๆแบ่งปันแชร์แรงบันดาลใจต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าคนเหล่านี้ก็มีส่วนทำให้โครงการมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตเนี่ยยั่งยืนแบ่งปันสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่ตั้งใจจะออกกำลังเนี่ยแต่ไม่ได้เริ่มสักทีได้เริ่มอย่างจริงจังสสสนะครับเข้ามาสนับสนุนในเรื่องทรัพยากรสนับสนุนในเรื่องเครือข่ายความเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาคีสุขภาวะด้านนอกนอกจากนี้สสสยังเข้ามาเป็นที่ปรึกษาตลอด ยี่สิบหก เดือนนี้การทำเรื่องสุขภาวะเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ต่างคนต่างทำนะครับแต่ต้องทำแบบมีทิศทางวัดผลอย่างชัดเจนมันจะทำให้โครงการนี้ยั่งยืนต่อไปคือไม่ได้หมายความว่าโครงการนี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก เดือนแล้วจบแต่ว่ามันฝังลึกอยู่ในนโยบายฝังลึกอยู่ในเกณฑ์การประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกหน่วยงานต้องเดินต่อจากนี้
คณะสหวิทยาศาสตร์โดดเด่นจริงๆก็คือเรื่องของการบูรณาการสหศาสตร์เพื่อคนทุกวัย อันนี้อยู่ในวิสัยทัศน์ของคณะเลยของคณะเรานะครับมีทั้งหมด สี่ ภาควิชาหลักก็คือ หนึ่ง รังสีเทคนิค สอง เทคนิคการแพทย์ สาม กายภาพบำบัด แล้วก็ สี่ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ทุกสาขาวิชาออกแบบให้นักศึกษาเนี่ยเป็นผู้นำด้านสุขภาพอยู่แล้ว นักศึกษาที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพออกไปรับใช้สังคมอยู่แล้ว ผมเราตลอดทั้งปีเนี่ยแต่ละภาควิชามีโครงการให้กับประชาคมธรรมศาสตร์ตลอดทั้งปีเลย นอกจากประชาคมธรรมศาสตร์แล้วเราออกไปชุมชนข้างนอกด้วยทำให้คนในชุมชนเนี่ยรู้ตระหนักถึงสุขภาพของตนเองนะครับแล้วก็แนะนำป้องกันแล้วก็รักษาสุขภาพของคนในชุมชนครับผม
และนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐที่โมโมนำมาฝากค่ะ ในช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับวัดหัวถนนมาฝาก เกี่ยวกับการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยของวัดหัวถนน โดยพระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน จะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ
วัดหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน พระนักพัฒนา พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตอนนี้ท่านมีโครงการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยขึ้น ซึ่งขณะนี้ทำการก่อสร้างชั้นสอง ซึ่งขณะนี้พระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน ได้ดำริในการก่อสร้าง ซึ่งขณะนี้ได้ทำการก่อสร้างถึงชั้นที่สอง ซึ่งวางงบประมาณในการก่อสร้างไว้ที่ สิบห้า ล้านบาท
ตอนนี้ไม้ที่นี่มาจากลำปาง
ลำลำปางครับผม
ลำปาง เนี่ยช่างนี้พาไปซื้อช่างสุวรรณที่มารับเหมาเนี่ยพาไปซื้อ ไปค้างกันสองสามคนสี่คนห้าคนมั้งไปซื้อไม้แล้วมาทำเนี่ยเริ่มทำแล้วโยม
ครับผม
ญาติโยมทั้งหลายเริ่มทำแล้วไม้ทั้งหมดนี้ประมาณ อยู่ที่ ประมาณล้านห้ามั้ง
ล้านหกล้านหก
อ่า ล้านหก
ล้านตัวนี้ล้านหกไม้สัก
ถึงล้านหก ไม้ไม้สักล้านหกแล้วไม้ที่ซื้อมาไม้เก่าล้านห้า หมดค่าไม้ไป
สามล้านกว่า
สามล้านหนึ่งแสนกว่าบาทแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่ม เริ่มทำตัวที่มันเป็นองค์ประกอบซึ่งช่างสุวรรณจะเรียกว่าอะไรก็พอพอพูดออกมาได้
ก็นี่เรียกว่าตัวเอจันทันจั่ว
ตัว อ่า
ทันจั่วทรงไทยตัวจั่ว
ตัวจั่วจันทัน ซึ่งเป็นตัวที่ประคำ
ตอนนี้เราก็ยังขาดเสาอยู่ใช่ไหมครับ เสาตอนนี้กำลังหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังหาต้นเสาก็เอาฝาฝา
ข้างฝาข้างฝาก็ยังขาดยังขาดไม้อยู่
ฝาก็เสาแล้วก็พื้นล่ะ
พื้นพื้น
พื้นพื้นพอมีมั่งแล้ว
พอมีบ้างแล้วของเก่า
อ่าพื้นพอมีบ้างเป็นไม้มะค่ารุ่นเก่าก็จะได้ประมาณหนึ่งหลัง ของเก่าแต่ก็ต้องต้องหาอีกสองหลัง นะไม้ไม้พื้นกับไม้ฝา ไม้ฝาเนี่ยก็ต้องก็ต้องการที่คุยกันเป็นไม้สัก
แล้วตอน
ไม้สักทั้งหมดครับ
ไม้สักทั้งหมด
แล้วเสาตอนนี้เราหาได้เยอะหรือยังครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้จะมาลงเมื่อกี้เนี่ยพอเลิกเทปนู้นก็โทรมาบอกว่าตอนกลางคืนเขาจะมา
ครับผม
มาไม่ทันตอนนี้ มาประมาณมืดมืด วันนี้ก็ไม้ก็จะมาลงอีกไม้ที่ช่างสุวรรณไปคณะกรรมการของเราไปซื้อไว้นะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไม้เสา
ไม้เสาทั้งหมด
ไม้เสา ก็มาแล้วเป็นบางส่วนทยอยมา ที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณล้านล้านหกแสนกว่าบาท
ก็คือรวมทั้งหมดตอนนี้สามล้านกว่า
สามล้านหนึ่งแสนกว่าละ ทั้งไม้เก่าไม้ที่ไปเป็นไม้สักกับไม้เบญจพรรณมันก็ไม่ใช่เบญจพรรณแต่ส่วนตรงนั้นจะเป็นไม้เต็งเป็นส่วนมาก เป็นไม้เต็ง ซึ่งช่างเขาก็จะรู้ว่าเขาจะเอาไม้ตรงไหนทำตรงไหนแต่ที่ตกลงกันก็คือเสากับพื้นแล้วก็ฝา ฝาเนี่ยคือคือเป็นไม้สัก เป็นไม้สักที่เราจะต้องโชว์ความสวยงาม โชว์ฝีมือช่างด้วยไปในตัว คงไม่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 เสียชื่อช่างสุพรรณ ชื่อสุวรรณ
เห็นเห็นแบบแล้วตรงไหนยากที่สุดครับช่าง
มันมันยากก็เป็นโครงสร้างเพราะเป็นไม้เป็นไม้ต้องมาดัดให้อ่อนมันเป็นไม้สี่เหลี่ยมต้องดัดให้อ่อนบางตัวมันก็รัด เราก็ต้องพยายามทำให้มันดีที่สุดไม่ให้เสียของวัด
ครับ
ครับผม
แล้วแล้วเราจะเริ่มขึ้นชั้นสองขึ้นเสา
มันต้องปรุงประมาณเดือนกว่าๆก่อนเนี่ยขึ้นข้างบนครับผม
อ๋อต้องต้องรอเดือนกว่าๆใช่ไหม
ใช่เพราะระหว่างที่เราปรุงโครงสร้างนี่เราต้องปรุงจากข้างล่างขึ้นไปก่อน เป็นองค์ประกอบก่อนแล้วถึงจะตั้งเสาขึ้นไป
ตอนนี้ไม้เราก็ยังไม่ครบอยู่
ยังยังไม่ครบครับผม
สรุปว่าตอนนี้ก็จะประกอบหรือทำเครื่องปรุงก็เรียกเครื่องปรุงกันแล้วกันนะ
โครงบนโครงบน
ทุกอย่างนะที่เป็นโครงโครงองค์ประกอบของเรือนไทย ซึ่งช่างก็จะรู้ว่ามีอะไรบ้างคือคุยกันแล้วว่าทำอะไรก็ทำตรงนั้นไปก่อน เมื่อรอมีเสามีพื้นปรุงตรงนี้เสร็จเราก็ขึ้นไปประกอบ
ครับผม
อย่างนั้นแล้วก็ที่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 บอกบอกบุญไปว่าเป็นฝาเป็นช่องๆนั่นแหละ เนี่ยหลังจากตรงนี้เสร็จก็จะมีฝาเป็นช่องๆที่เข้าลูกฟัก นะที่ตกลงกันไว้นะว่าช่องละเท่าไหร่นั่นแหละครับเจริญพร
ถ้าท่านผู้ชมชมรายการอยู่ย้ำอีกนิดหนึ่งครับว่าถ้าจะมาร่วมบุญก็คือสามารถเข้ามาได้ที่วัดแห่งนี้
เข้ามาที่วัดก็ได้โดยตรงเลยมาคุยกับอาตมาคุยกับกรรมการ แล้วมาดูการทำงานของช่างก็ได้หนึ่งนี่ทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็โอนผ่าน ดีโมชั่น อีโมชั่น ที่นี่สามารถที่จะลดหย่อนเสียภาษีได้เพราะว่า อีโมชั่น นี่จะประสานเรียกเรียกว่าครัวกับสรรพากรโดยตรงเลยเพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าถ้าโยมแจ้งชื่อลงไปแล้วมันก็จะมีใบประกอบเสียภาษีเราก็จะได้ลดหย่อนตามตาม ตามกติกาเจริญพร นี่งานไม้ไม้ที่ ได้รับการอนุเคราะห์จากช่างสุวรรณแล้วก็คุณคุณโยมเล็กหรือคุณโยมสายชนพานทองพาไปซื้อมาดูมาว่าจะต้องเอาไม้อย่างนี้ขนาดนี้ คือไม้ที่เราซื้อมาเนี่ย ตามที่ช่างแนะนำว่าจะต้องหนาเท่านี้ยาวเท่านี้ เราจะไม่ให้ ซื้อมาโดยที่จะไม่ไม่ตัด
ไม่
ไม่ตัดทิ้ง
ไม่เหลือเศษ
ไม่เหลือเศษ ถึงจะเหลือก็เหลือน้อยเต็มทน นั่นเนี่ยต้องใช้ได้หมดตรงนี้ที่ที่เรานี้จับออกมาแล้วผ่าออกใช่ไหม
ใช่เข้าแล้ว
ตรงนี้จะเป็นเป็น
ใช้ได้หมดใช้ได้หมด
เป็นเป็นฝ้าก็เป็นไม้ไม้ฝ้าบนข้างบน ถ้าจะไม่เหลือนี่ก็คือได้ความแนะนำและความความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากช่างสุวรรณนี่แนะนำว่าให้เหลือน้อยที่สุด
เหลือเหลือบางๆอย่างเดียว
จะไม่ตัดทิ้ง งั้นจึงว่าเวลาไปสั่งซื้อที่ลำปางนี่ก็เอาช่างสุวรรณไปคุยกับคนที่เป็นเจ้าของไม้ก็คุยกับคนที่ แปรรูปให้เราว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมช่างสุวรรณก็จะไปถ้าให้ให้อาตมาก็กรรมการไปเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็พูดมาไงก็อย่างนั้นแต่นี้ว่าเอาคนที่มีความรู้เรื่องนี้ไปโดยตรงเลยเจริญพร
หากท่านผู้ชมจะร่วมสร้างบุญใหญ่ด้วยการเป็นเจ้าภาพในการสร้างในส่วนของฝาด้านข้างที่เป็นลายไทยก็สามารถติดต่อไปได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
ได้เลยโยมมาเลยติดต่อมาที่วัดเลยหรือติดต่อหมายเลขที่ขึ้นนี้นะคือหมายเลขนี้เป็นเป็นหมายเลขของของอาตมา หรือจะเข้าแบบ emotion แล้วแจ้งมา emotion นี่หมายความว่า ไม่ต้องเอาเงินสดมาผ่านมือกรรมการหรือเจ้าอาวาส โอนเข้าธนาคารผ่าน emotion หรืออะไรที่มันจะมันจะประสานไปทางสรรพากรเลยเพียงแค่เราบอกเข้าไปเนี่ยเขาจะรู้ว่านายกหมายเลขผู้เสียภาษีที่เท่าไหร่ ที่คุยกับธนาคารทำอย่างนั้นนะ อ่าก็ก็สามารถทำได้ แล้วเมื่อเมื่อเข้าแล้วต้องการประสงค์ว่าเออดิฉันหรือกับผมเป็นเจ้าภาพฝา เจ็ดห้าหมื่นเจ็ดหมื่นห้าก็แจ้งมา เพื่อให้เป็นหลักฐานว่าเออมีคนร่วมมาคือเงินไม่ต้องผ่านในทางหนึ่งนะอีกทางหนึ่งก็มาที่วัดมาดูแล้วก็ มามาโอนที่นี่ก็ได้หรือจะเป็นเงินสดก็ได้โยมสะดวกอย่างไหนก็มาเลยเอ๊ะมาดูว่าทางวัด สร้างจริงไหมก็มาดูได้เลย เพื่อเราเรามีของให้ดูโยม นะแล้วโยมก็จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นฝาเป็นเป็นลกๆก็ได้นะซึ่งวันนั้นวันนั้นที่มาคุยกันเรื่องราคาเนี่ยเจ้าของ รายการเปิดฟ้าเนี่ยคุณชัยเนี่ยช่องห้าเนี่ยก็เชิญเข้าร่วมพูดคุยกับช่างด้วย นะก็มาสามารถสอบถามได้แล้วก็เป็นที่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ว่าเราคุยกันอย่างนี้กับช่าง ไม่มีผ่านไม่มีการผ่านเป็นนายหน้าเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งหมด ยืนยันได้ไม่มีการเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนติดต่อหรือไม่ติดต่อเพราะคุยกันตรงกับวัดเจริญพร
ตัวนี้จะเป็นชื่อขึ้นที่ติด
ได้เลยโยมถ้าโยมบริจาคมา ฝาช่องนี้ชื่ออะไรหรือโยมรับเลยห้องหนึ่งหลังหนึ่งทั้งหมดก็ขึ้นว่าฝาทั้งหมดนี้เป็นของคนนี้ หรือเหมาไปหลังไปเลยก็ได้นะแล้วมาคุยกันว่าเมื่อเมื่อคิดค่าแรงบวกค่าของแล้วควรจะเป็นเท่าไหร่ ก็โยมมาติดต่อเข้ามาได้เลยโยม นะหมายเลขที่เป็นที่ขึ้นเนี่ยเป็นหมายเลขของเจ้าอาวาสวัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมวัดหัวถนนหลวงพ่อติ้วนะเจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิติศักดิ์ไฮดรอลิกมาร่วมรักโลกไปกับเรา ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สาม สาม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งธุรกิจที่ร่วมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งลดพื้นที่ในการจัดเก็บลดขยะในชุมชนด้วยการบีบอัดเพราะในขณะนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดเก็บและลดขยะต่างๆให้เป็นศูนย์ในสถานประกอบการก็ให้ความร่วมมือจัดเก็บขยะให้ดูสะอาดตาจัดเป็นระเบียบด้วยการบีบอัดด้วยเครื่องอัดเศษวัสดุเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บนอกจากนี้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในชุมชนว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนจัดเก็บขยะให้เป็นระเบียบมากขึ้นและสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนจึงเกิดแนวคิดการทำ ซี เอส อาร์ บริษัทให้ชุมชนด้วยการมอบเครื่องอัดเศษวัสดุให้ชุมชนที่เขตอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเพื่อลดขยะกระจายในชุมชนจัดเก็บให้เป็นระเบียบประการสำคัญคือการสร้างรายได้ให้ชุมชนเดี๋ยวเราจะตามไปชมอีกหนึ่งบริษัทที่ผลิตเครื่องอัดเศษวัสดุ มาร่วมรักโลกไปกับเรากิติศักดิ์ไฮดรอลิก
เรื่องราวข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ สัปดาห์หน้าโมโมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนและทำกิจกรรมอะไรเพื่อสังคม อย่าลืมติดตามค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วโมโมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ